หลังจากที่นักตบลูกยางสาวไทย สร้างประวัติศาสตร์ผงาดครองแชมป์เอเชียสมัยที่ 2 ได้สำเร็จ จากการย้ำแค้นเอาชนะญี่ปุ่น 3-0 เซต โดยสกอร์ 25-22 25-18 และ 25-17 คว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ 17 ที่ลงยิมเนเซียมชาติชายฮอลล์สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งทำให้ทีมสาวไทยได้รับเงินอัดฉีดมากมาย และล่าสุดได้เพิ่มจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน หรือช้าง โดยเครื่องดื่มตราช้าง มอบเงินสนับสนุนให้แก่นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจำนวน 1 ล้านบาท โดยมีคุณธาราทิพย์สิรินุพงศ์ผู้อำนวยการสำนักประสานงานภายนอก และคุณชาลอตโทนวนิกผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร เป็นตัวแทนผู้มอบ ซึ่งนอกจากวอลเลย์บอลแล้ว ทางไทยเบฟยังให้การสนับสนุนอีกหลายชนิดกีฬา ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล เทนนิส กอล์ฟ สนุกเกอร์ บาสเกตบอล โดยเฉพาะวอลเลย์บอล ซึ่งเราได้ให้การสนับสนุนสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยมากว่า 25 ปี และตลอดระยะเวลาที่ให้การสนับสนุน เราได้เห็นพัฒนาการและศักยภาพของนักกีฬาวอลเลย์บอล ที่ถูกพัฒนาอย่างมีระบบ มีรูปแบบที่ชัดเจน ได้เห็นความสามารถของผู้ฝึกสอนไทย ที่เป็นเบื้องหลังของความสำเร็จ และการบริหารงานที่มีประสิทธิภาพของสมาคม จึงทำให้วอลเลย์บอลไทย ทั้งในร่มและชายหาด ต่างก้าวขึ้นมาประสบความสำเร็จในเวทีระดับโลก ซึ่งเราก็เชื่อว่าคนไทยทำอะไรไม่แพ้ชาติใดในโลก และนอกเหนือจากนั้นไทยเบฟยังหวังที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆเยาวชน ที่จะหันมาเล่นกีฬาชนิดนี้อีกด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้จะทำให้รากฐานของวอลเลย์บอลแข็งแกร่งยิ่งขึ้น และแน่นอนว่าจุดประสงค์หลักคือการเข้าร่วมเป็นส่วนสำคัญในการยกระดับศักยภาพของนักกีฬาไทย สู่มาตรฐานสากล และผลักดันวงการกีฬาไทยสู่ระดับโลก ในส่วนของวอลเลย์บอลนั้น ถือว่าตอบโจทย์นโยบายของช้างได้เป็นอย่างดี จะเห็นว่าที่ผ่านมา เราสนับสนุนและผลักดันนักกีฬาวอลเลย์บอลให้ก้าวไปสู่เวทีระดับโลก หากย้อนกลับไปเมื่อปี 2548 เราได้ทำโครงการแสงสมก้าวไกลนำวอลเลย์บอลไทยไปโอลิมปิก ซึ่งเป็นโครงการที่เก็บตัวนักกีฬาทั้งในร่มและชายหาด ที่มีรูปร่างได้มาตรฐานสากล มาฝึกซ้อมเพื่อเตรียมเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกเกม 2008 ก็แน่นอนว่าเมื่อมีน้ำเลี้ยง ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลก ที่ทีมวอลเลย์บอลของไทย ทั้งวอลเลย์บอลในร่มและชายหาด จะมีโอกาสไปแข่งขันโอลิมปิก 2016 ได้ในอนาคต ช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับทีมวอลเลย์บอลไทย โดยเฉพาะนักตบสาวไทย ที่สามารถทำผลงานได้อย่างโดดเด่น ในเกมการแข่งขันระดับโลก ซึ่งถือว่าเป็นผลงานที่น่าภาคภูมิใจจริงๆ